เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ OnePlus Ace V3 มาพร้อมกับชิปเซ็ตตัวใหม่ Snapdragon 7 Plus Gen 3 และมาพร้อมกับการชาร์จที่เร็วถึง 100 วัตต์ในราคาแค่หมื่นนิดๆเท่านั้นครับ
สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน
OnePlus Ace 3V นะครับเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้มาพร้อมกับชิปเซ็ตตัวใหม่อย่างที่เรารุ้นกันก็คือ Snapdragon 7 Plus Gen 3 แรงใกล้เคียงกับ Snapdragon 8 Series ที่มีการปรับดีไซน์ให้ดูเรียบง่ายขึ้น และบอดี้ขอบแบนนะครับ หน้าจอขอบไม่โค้งในราคาแค่หมื่นนิดๆเท่านั้นนะครับ OnePlus Ace 3V มีการตกแต่งนะครับต่างจาก Ace 3 พอสมควรเลยในแง่ของดีไซน์สเปคนะครับในบางส่วน โดยมีหน้าจอเป็น AMOLED 6.74 นิ้ว และรองรับการแสดงผล 10 บิตนะครับ ช่วงสี DCI P3 100% นะครับ พร้อมกับอัตรา refresh rate 120 Hz ความสูงอยู่ที่ 2,150 นิต และระบบปรับความสว่างนะครับ DC Dimming นะครับ ชิปเซ็ตที่ใช้เป็นตัวแรงอย่าง Snapdragon 7 Plus Gen 3 และมีในเรื่องของหน่วยประมวลผลเป็น Cortex X4 ซึ่งแรงพอๆกับ Snapdragon 8 Gen 3 นะครับ คือแบบแรงน้อยมากหน่อยเนาะ แล้วก็ในเรื่องของการประมวลผล AI นะครับ ก็จะมีเข้ามาด้วย RAM LPDDR5X นะครับ 12 GB สูงสุดที่ 16 GB แล้วก็ ROM UFS 4.0 นะครับ 256 GB แล้วก็ 512 GB โดยทำงานอยู่บนระบบ Android 14 ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับคุณสมบัติกันน้ำกันฝุ่น IP65 ด้วยนะครับ แล้วก็ระบบระบายความร้อน Vapor Chamber นะครับ ปริมาณ 9,410 ตารางมิลลิเมตร OnePlus Ace 3 เปิดให้พรีออเดอร์แล้วในประเทศจีนเป็นที่แรกนะครับ ในช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้นะครับ รุ่นแรม 12 GB หน่วยความจำ256 เริ่มต้นจะอยู่ที่ 2,000 หยวนหรือประมาณ 11,000 บาทเท่านั้นนะครับ ก็มารอดูกันนะครับ ถ้ารุ่นนี้เนี่ยวางขายนอกประเทศจีนน่าจะใช้ชื่อว่า OnePlus Nord 4 แต่ยังไม่เป็นทางการนะ เดี๋ยวไว้มีข้อมูลมากกว่านี้จะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนสามารถที่จะสแกน QR Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย